บรรยากาศอันเยือกเย็น ว่าผม
มาพี่น้องกินหมักทับทิม
อืม อืม ของฟรีมีในโลก นี่ แซ่บคือเก่า อืมฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ กับบรรยากาศอันอบอุ่น <laughs> แซ่บนั่น เกิดเองอะนี่ มีให้ปลูกไง อากาศก็ดี สี่สิบองศา เมืองอรด บรรยากาศสุดยอด